สวัสดีครับ เอฟซีครับ อ่ะ มื้อนี้ผมสิมาซุปบักเขือใส่ปลาดุกย่างให้เบิ่ง บักเขือที่ผมใส่เป็นบักเขือยาวนะครับเด้อ นี่ครับ นี่ มาเบิ่ง อันนี้ผมสิเผา เอาฟอยล์ห่อแล้วเผาเป็นบักเขือยาวหน่วยหนึ่ง แล้วก็พริก รากผักชี กระเทียม เผาคือกัน หลังจากนั้นเราก็จะมาตำ ตำเครื่องให้แหลกก่อน พริกพวกหมู่นี้ถ้าเราเผาเนี่ย มันจะซอยความหอม เรียบร้อยแล้ว ปลาดุกย่างเราแกะออก เอาก้างออก แล้วก็ใส่ลงไปเลยครับ ตำเลย ตำปลาดุกนิดนึงก่อน อ้าว บักเขือ บักเขือเผา มะเขือยาว ตำใส่นำกัน เขือยาวเผาเนี่ยมันสิแหลกง่ายนะครับ เฮาเอาแค่หยาบๆ พอ บ่ต้องเอาถึงขนาดเละ ถ้าเละมันจะบ่แซ่บ ผงชูรสไปช้อนชาหนึ่งครับ น้ำปลาช้อนหัวโตหนึ่ง ผมสิกาเอาเด้อครับเด้อ กันกับซ้ำๆ กันกับน้ำปลาเลยครับ นี่ละ แล้วก็นี่ครับ หม่องสำคัญมัน บักกอกครับ บักกอกเนี่ยผมเอาไปย่างไฟก่อนนะครับ เพื่อให้เนื้อมันนี่ออกมาจากเปลือก แล้วก็ความหอมของกลิ่นบักกอกสิขึ้น ใส่ไปเลยครับ ใส่เบิดหน่วยเลย นี่ ตำให้บักกอกกับนี่เข้ากันนิดนึง ใส่หอมซี่ หอมผักชี ต้นหอม แล้วก็หอมเปรย์นะครับ ใส่เข้าไป
ยำทะเลหนึ่งค่ะ
อ้าว เรียบร้อยครับ นี่แหละ ซุปมะเขือยาวใส่ปลาดุกย่าง นี่แหละ ซุปมะเขือยาวใส่ปลาดุกย่าง ฉบับของเสือโหย ร้านจอห์นนี่แซ่บ อำเภอวาริน จังหวัดอุบล เชิญมาชิมครับ